เหตุหนึ่งเวลาที่เราปวดบั้นเอวมักจะเกิดจากนะกับข้อต่อที่เรียกว่ากระเบนเหน็บมีการติดแข็งนะกระเบนเหน็บอยู่ตรงไหนกระเบนเหน็บคือตรงเนี้ยข้อต่อตรงนี้กระเบนเหน็บนะเป็นข้อต่อที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยเนื่องจากเขามีเอ็นที่มาเกาะยึดเยอะนะคะแล้วก็ช่องว่างระหว่างข้อต่อเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่แล้วเป็นธรรมชาตินะคะกระเบนเหน็บเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่คือเขาจะเป็นตัวกระจายน้ำหนักก็คือรับน้ำหนักตั้งแต่ศีรษะช่วงแล้วก็ เส้นประสาทนะคะรวมถึงร่างกายเราท่อนบนทั้งหมดนะคะลงมาบริเวณที่กระเบนเหน็บแล้วกระเบนเหน็บเนี่ยจะเป็นตัวกระจายไปที่กระดูกเชิงกรานแล้วก็ลงไปที่สะโพกและขาสองข้างนะเพราะฉะนั้นกระเบนเหน็บถ้าเกิดติดนะจะมีอาการคือปวดตึงบริเวณร้าวบริเวณบั้นเอวนะหรือเวลาที่เราเดินเยอะๆก็จะตึงๆแต่ลักษณะสำคัญของเขาคือเวลาเขาตึงเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบ ลึกๆและเราไม่สามารถที่จะชี้ตำแหน่งได้ชัดเจนรู้แต่ว่าปวดบริเวณบั้นเอวกว้างๆนะคะซึ่งตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมา สอน วิธีการออกกำลังกายท่าบริหารสำหรับรักษาอาการปวดหลัง ได้ด้วยตัวเองนะเบื้องต้นง่ายๆเลยนะด้วย4ขั้นตอนท่าบริหารจัดการอาการปวดบั้นเอวหรือปวดกระเบนเหน็บนะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคท่าแรกเลยนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกมัดลึกนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อ สะโพกมัดลึกตรงอยู่ช่วงนี้นะคะอันดับแรกเลยคือเรานะ เอาขาไขว้ขึ้นมาเป็นเลข4นะคะเหมือนนั่งไขว่ห้างชายเสร็จแล้วทีนี้เรายกเลย เอามือสอดใต้ เข่านะแล้วยกขึ้นมา เวลาที่เรารู้สึกยืดท่านี้นะจะรู้สึกตึงบริเวณตรงนี้ เรานับค้างไว้เลยนะคะ1 ถึง 15นะท่านี้ทำ4เซตนะ ท่าที่2นะคะท่าที่2เป็นท่าที่ยืดบริเวณข้อต่อกระเบนเหน็บนะโดยการที่เราเอาขาข้างที่ปวดนะ ขาข้างที่มีอาการข้างเดียวกับที่มีอาการปวดหลังนะคะไขว้ขึ้นไป อยู่ข้างบนเสร็จแล้วทีนี้ เราหงายฝ่ามือขึ้น แล้วเราก็บิดเลยไปฝั่งตรงกันข้าม เวลาที่เรารู้สึกตึงเราจะรู้สึกตึงบริเวณกระเบนเหน็บตรงนี้ นับค้างไว้เหมือนกันนะนับ1 ถึง 15ช้าๆเสร็จแล้วเวลาเรากลับจากท่ายืดช้าๆเหมือนกันนะทำท่านี้นะ4เซตต่อวันเหมือนกัน ท่าที่3นะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังน่องทั้งหมดนะก็คือแฮมสตริงแกตต็อกแล้วก็เป็นการยืดเส้นขยับเส้นประสาทเบาๆด้วยนะก็คือ ให้เข่าเหยียดตรงนะ แล้วเราจับขึ้นมาเลย ให้เข่าเหยียดตรงนะ กระดกข้อเท้าขึ้น ให้มีรู้สึกตึง เราจะรู้สึกตึงต้นขาด้านหลังถึงน่องนะคะเวลาตึงแค่ตึงเบาๆนะไม่เอาหนักนะ เรายืดค้างไว้นับ1ถึง15เหมือนกันทำ4เซต เหมือนกันต่อวันนะ ท่าที่4นะเป็นการขยับข้อสะโพกนะถ้าเกิดข้อสะโพกเราขยับดีมันจะทำให้กระเบนเหน็บเรา ผ่อนคลายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะวิธีการเลยคือตั้งขาขึ้นมาสองข้าง แยกฝ่าเท้าออกนะให้กว้างกว่าข้อสะโพกนะเสร็จแล้วทีนี้เราขยับเลยค่ะ บิด นะ สลับกันซ้ายขวาอันนี้คือถ้าเกิดข้อสะโพกเราขยับได้ดีกล้ามเนื้อรอบๆข้อสะโพกผ่อนคลาย กระเบนเหน็บก็จะมีอาการดีขึ้น เราจะทำอย่างนี้นะคะกลับไปกลับมา ประมาณ30ครั้งช้าๆ โอเค อันนี้คือทั้งหมด4ขั้นตอนนะคะในการรักษาแล้วก็แก้อาการปวดตึงกระเบนเหน็บหรือปวดบริเวณบั้นเอวนะคะง่ายๆด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ